ดวงทรงซอ5วันเกิด อำนาจบารมีเด่น ร่ำรวยไม่หยุด ชีวิตสุขสบาย เงินทองโคตรปัง 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ การเงินของคุณนั้นสามารถหมุนเวียนได้ดี การงานก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร เรื่องของความมั่นคง เชื่อเลยว่าคนวันนี้มีความมั่นคงเกินใคร แถมมีแนวโน้มที่จะได้ขยับขยายธุรกิจส่วนตัว ความเฮงกำลังจะมาเยือน มีโอกาสเงินทองไหลมาเทมา การเปลี่ยนแปลงจะไปในทิศทางที่ร่ำรวยขึ้น 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ เตรียมตัวรองวาวไว้ได้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ความร่ำรวยกำลังจะมาเยือนแล้ว สิ่งที่คุณทุ่มเทและลงแรงไปกำลังจะออกดอกงอกเงย เป็นช่วงเวลาที่จะได้เติบโตทางสายงาน หรือได้ปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งที่สูงขึ้น จะมีแต่ผลประโยชน์ดีๆเข้ามาสำหรับคุณ 3. คนวันพุธ คนวันนี้การงานราบรื่นเกินใคร ธุรกิจที่กำลังทำอยู่กำลังจะได้รับโอกาสที่ดี มีลูกค้ามากยิ่งขึ้น ทำให้มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ช่วงนี้จะดวงเฮงเป็นพิเศษ หยิบจับทำการสิ่งไหน ร่ำรวยเป็นเงินเป็นทองไปหมด เตรียมตัวยิ้มรับความรวยไว้ได้เลย 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ช่วงนี้มีโอกาสได้โชคลาภรอยมาก โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็จะได้ผลกำไรที่ดี เป็นที่น่าพอใจ หากวางแผนทำอะไรอยู่ หรือต้องการทำงานใหม่ บอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี จะเป็นจังหวะแห่งการกอบโกย ชีวิตหลังจากนี้จะมีแต่ความผาสุก อันดับสุดท้ายสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงปังแบบสุดขีด เป็นช่วงปลายปีที่จะร่ำรวยเกินหน้าเกินตา อยากได้อะไรก็ต้องได้ แก้วแหวนเงินทอง หรือหากคุณคิดวางแผนอะไรแล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นไปตามที่คุณปรารถนา สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ความร่ำรวยจะมาเยือนอย่างไม่ขาดมือ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ